สวัสดีค่ะ เรากลับมาดูเฉลยการบ้านกันต่อในโจทย์ข้อต่อไปนะคะ ในโจทย์ข้อต่อไปนะคะ คราวนี้เขากำหนดมาในลักษณะที่มีคู่อันดับมาให้เราด้วยนะคะ น่าจะง่ายขึ้นนะคะ เราเริ่มจาก f0 นะคะ f0 คือที่ x เป็น 0 ค่า y เป็นเท่าไหร่นะคะ นี่ให้คู่อันดับมาง่ายมากเลยนะคะ x เป็น 0 y เป็น 1 เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้ x เป็น 0 y เป็น 1 เราก็ตอบได้ข้อนี้มีค่าเป็น 1 นะคะ x เข้าใกล้0ทางซ้าย เข้าใกล้0ทางซ้ายคือมาทางด้านนี้นะคะ ค่า y เป็นยังไงคะ นี่ค่า y จาก -1 นะคะ ค่อยๆขยับเข้าใกล้0ทางซ้ายนะคะ ก็มาตรงนี้ ขยับเข้าไปอีก ใกล้อีก ค่อยๆเข้าใกล้ไป ค่อยๆเข้าใกล้ไป ค่อยๆใกล้ไปนะคะมันจะเห็นว่าเมื่อ x เข้าใกล้0จากทางด้านซ้ายมือ ค่า y มีแนวโน้มขยับเข้าใกล้ตรงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้คือค่า y เป็น 1 นะคะ ก็คือ x เข้าใกล้0ค่า y เข้าใกล้1นะคะ ถัดไป x เข้าใกล้0ทางด้านขวามือ มาทางด้านนี้นะคะ เข้าใกล้0ทางด้านขวามือนะคะ เริ่มจาก x เป็น1นะคะ y อยู่ตรงนี้ ขยับเข้าใกล้0ทางด้านขวานะคะ x ก็ขยับมาอยู่ตรงนี้นะคะ ค่อยๆเข้าใกล้0ไปอีกนะคะ เป็นไงคะ ค่อยๆขยับ y เห็นไหมคะ ยิ่ง x ขยับเข้าใกล้0จากทางด้านขวามือเท่าไหร่ ค่า y ก็มีแนวโน้มขยับเข้าใกล้ตรงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ก็คือค่า y มีค่าเข้าใกล้1นะคะ ลิมิตทางซ้ายได้1 ลิมิตทางขวาได้1 เพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ก็มีค่าเป็น1ด้วยนะคะ เวลามีคู่อันดับมาให้แบบนี้ รู้สึกจะมองง่ายขึ้นนะคะ ถัดไปนะคะ ที่ x เป็น -2 ที่ x เป็น -2 -2 อยู่นี่นะคะ -2 อยู่นี่ ที่ x เป็น -2 y อยู่ไหน อ้าว เจอ y 2ตำแหน่งอีกแล้วนะ นี่ตำแหน่งด้านบนกับตำแหน่งด้านล่างนะคะ ถามว่าที่ x เป็น -2 y อยู่ไหนคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ y ต้องอยู่ด้านบนนะคะ ที่ x เป็น -2 y เป็น 2 เห็นไหมนี่เขาให้คู่อันดับมาชัดเจนเลยไหม x เป็น -2 y เป็น 2 ใช่ไหมคะ นี่คือคู่อันดับ x y ใช่ไหมคะ x เป็น -2 y เป็น 2 นะ ให้คู่อันดับมาแบบนี้มองง่ายขึ้นนะคะ ถัดไป x เข้าใกล้ -2 ทางด้านขวานะคะ เข้าใกล้ -2 ทางด้านขวา กราฟด้านบนไม่มีใช่ไหมคะ ทาง2ทางด้านขวากราฟอยู่ด้านล่างนะคะ ยิ่ง x ขยับเข้าใกล้ -2 เป็นไงคะ นี่ค่า y จาก x เป็น -1 y อยู่ตรงนี้ พอขยับเข้าใกล้ -2 ค่า y ก็ค่อยๆกระเถิบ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  ยิ่งเข้าใกล้ -2 เท่าไหร่ ค่า y ก็เข้าใกล้ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งนี้ก็คืออะไรคะกลัวนักศึกษามองไม่เห็น เข้าใกล้ตำแหน่งนี้คือค่า -1 นะคะ x โทษค่ะ ค่า y เป็น -1 นะคะ ถัดไปนะคะ x เข้าใกล้ลบ2ทางด้านซ้ายลบ2ทางด้านซ้าย นะคะค่า y เป็นยังไงคะเอาเริ่มจากลบ3ค่อยๆขยับเข้าใกล้ลบ2นะคะก็ค่อยๆขยับเข้า y ขยับเข้า y นะคะยิ่งเราเดินเข้าใกล้ลบ2ค่า y ก็มีแนวโน้มเข้าใกล้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้มีค่า y เป็น2นะคะลิมิตทางซ้ายได้ลบ1โทษค่ะลิมิตทางขวาได้ลบ1ลิมิตทางซ้ายได้2เพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ก็ไม่มีค่าลิมิตนะคะ ถัดไปค่ะ x เป็น3บ้างที่ x เป็น3 y อยู่ไหนคะเนี่ยมี2ตำแหน่งค่ะ y อยู่ตรงไหนคะตรง30หรือ3ลบ1ตรงนี้นะคะจุด3ลบ1นะคะตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ มีค่าเป็นลบ1นะคะ เข้าใกล้3ทางขวาเข้าใกล้3ทางขวา ค่า y เป็นไงคะเข้าใกล้3ทางขวา ค่า y ค่ะ x เป็น4ค่อยๆเป็น 3.9 นะคะ 3.8 3.7 3.5 3.4 3.3 3.2 ค่อยๆไล่ลงมายิ่งเข้าใกล้3เท่าไหร่นะคะค่า y ก็มีแนวโน้มเข้าใกล้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้มีค่า y เป็น0นะคะก็คือ y เข้าใกล้0นะคะ ในทำนองเดียวกันค่ะถ้าเข้าใกล้3ทางด้านซ้ายมือ เข้าใกล้3ทางด้านซ้ายมือนะคะเริ่มจาก2ค่า y อยู่ตรงนี้ลงมา 2.5 2.4 2.3 2.2 2.1 ค่า y เป็นไงคะเนี่ย ยิ่งเข้าใกล้3ทางด้านซ้ายค่า y ก็เข้าตำแหน่งนี้เหมือนกันนะคะตำแหน่งนี้ก็คือมีค่า y เป็น0นะคะลิมิตทางขวาได้0ลิมิตทางซ้ายได้0เพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3ก็มีค่าเป็น0ด้วยนะคะ